ช่วงนี้มาดูการแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยลงลึกตั้งแต่ฐานรากนะครับโดยโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ซึ่งดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2548 เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตและการอยู่ร่วมกันบนความหลากหลายของเชื้อชาติภาษาและวัฒนธรรมล่าสุดก็มีการเปิดโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 28 แล้วครับ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเป็นประธานเปิดโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 28 ที่ศูนย์บริหารจัดการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติเขตหนองจอกซึ่งปีนี้นะครับก็มีเยาวชนจากจังหวัดสงขลาสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสเข้าร่วมจำนวน 240 คนที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มองค์กรภาคประชาชนและเครือข่ายสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 28 ครับโดยประธานองคมนตรีได้ขอให้เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการสำนึกในความเป็นไทยและช่วยการดูแลรักษาประเทศชาติให้ดีที่สุดและขอบคุณครอบครัวอุปถัมภ์ที่ให้การดูแลเยาวชนเหล่านี้มาโดยตลอดฟังเสียงท่านประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษกันครับ
ที่ผมจะต้อง เอ่ยในที่นี้ก็คือบรรดาครอบครัวอุปถัมภ์ ที่เสียสละทุกอย่างแย่งกันมารับเด็กเอาไปอยู่ที่บ้าน ซึ่ง เราก็ขอบคุณกันมาโดยตลอด ครับผมขอพูด สั้นๆแต่เพียงแค่นี้ แล้วก็ ขอ บอกเด็กทั้งหลายว่า พวกเรา รักเธอ หวังดีต่อเธอ และอยากให้เธอ ซึ่งเป็นเจ้าของประเทศนี้ เป็นคนดี เป็นคนดีที่รู้จักคำว่า เกิดมา ต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ครับ
ในโอกาสนี้นะครับได้มีการมอบโล่และของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนโครงการ 10 รายนะครับอาทินายกฤษดาบุญราชปลัดกระทรวงมหาดไทยนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางกนิกาวงทองสิริรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติโดยโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์มูลนิธิรักไทยและมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับมีเยาวชนเข้าร่วมจำนวน 4,990 คนและครอบครัวอุปถัมภ์จำนวน 2,414 ครอบครัวครับ